คนซื้อบ้านก็อยากได้บ้านที่สะดวก มีร้านขายของ มีร้านอาหาร มีสิ่งอำนวยความสะดวกอยู่รอบๆบ้าน คนขายของก็อยากขายของในที่ที่มีคนเยอะๆ มีลูกค้าเยอะๆ หาลูกค้าง่ายๆ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้โครงการบ้านที่จีนเนี่ยครับ แต่ละที่เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่มีมาแน่นอนคือความสะดวกครับ เพราะโครงการแต่ละโครงการนะครับ เขาจะเตรียมพื้นที่ด้านล่างโครงการไว้ เผื่อให้ผู้ประกอบการมาเช่า ขายของ ขายอาหาร ขายบริการต่างๆ เราไปดูนะครับว่าแถวบ้านผมเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
Yeah.
Get down in the place to be. Forget your cares at the door, most definitely.
จากตึกที่ผมอยู่จะมีทางออก ที่ใกล้ที่สุดนะครับ อยู่ทางนี้ครับ ซึ่งโครงการนี้มีประตูทางออกอยู่ประมาณ 5 ประตูครับ ทั้งประตูที่รถเข้าได้และเข้าไม่ได้ครับ ปกติประตูนี้ผมจะใช้ตอนที่ เรียกรถแท็กซี่ครับ เวลาไม่ได้ขับรถออกไปข้างนอกก็จะมาเรียกรถมาขึ้นรถตรงนี้ ที่นี่จะขับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบนี้ได้นะครับ หลายๆบ้านเนี่ยครับก็จะมีรถแบบนี้ครับจอดไว้ที่ลานจอดรถแล้วก็ ขับออกมา วันนี้วันเสาร์นะครับ ไม่แน่ใจว่าคนจะเยอะหรือน้อยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เวลาออกก็เนี่ยครับ แตะ การ์ด ตรงนี้จะเป็นด้านที่ รถเข้าออกได้ด้วยนะครับ ซึ่งเวลาเข้าที่เนี่ยครับก็ง่ายมากเลยครับ จะมีกล้องอยู่แบบนี้ครับ ซึ่งกล้องนี้ก็จะสแกนเห็น ทะเบียนรถนะครับ ซึ่งทะเบียนรถอยู่ใน record ของตึกอยู่แล้ว ไอตัวกั้นเนี่ยครับก็จะเด้งขึ้นโดยอัตโนมัติทั้งตอนเข้าและตอนออก อ๋อฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับก็คือสวนสาธารณะที่ผม ถ่ายให้ดูครั้งที่แล้วนะครับ มันจะ ยาวไปแบบยาวมากเลยครับ ไปถึงนู่นเลยครับ เป็นสวนสาธารณะทั้งหมดเลย ห้องที่อยู่ด้านนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเห็นวิวทะเลสาบครับ จะเป็นห้องที่ราคาสูงกว่าส่วนอื่นของโครงการครับ ตอนนี้ทุกอย่างก็ดูเขียวขจีไปหมดเลยครับ ฤดูใบไม้ผลิเริ่มมาได้สักพักแล้ว ช่วงฤดูหนาวนี่คือแบบไม่มีใบไม้เลยครับโกนหมดเลย ตรงนี้จะเป็น ป้ายรถเมล์ครับ จะไปไหนมาไหนมาขึ้นรถเมล์ที่นี่ได้ครับสะดวกครับรถเมล์ที่นี่ ราคาไม่แพงด้วยครับ ครั้งละประมาณ10 บาท ด้านล่างของโครงการเนี่ยครับจะเป็นถนน สองฝั่งนะครับ ความยาวน่าจะประมาณฝั่งละ500 เมตรได้ครับ เดี๋ยวนี้ผมจะพาดูว่ามันสะดวกขนาดไหนแล้วมันมีอะไร ให้ ลูกบ้านเนี่ยครับที่อยู่แถวเนี้ยได้ซื้อกินซื้อใช้กันบ้าง จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ถือเป็นแอเรียใหม่นะครับที่เพิ่ง เริ่มสร้างกันมาได้ไม่นานนี้เองครับน่าจะประมาณ20 ปีก่อนเองครับ แต่ทุกอย่างเสร็จไวแล้วก็เจริญมากครับ ฝั่งตรงข้าม ด้านนู้นก็จะเป็นสวนสาธารณะเช่นเดียวกันนะครับสวนเดียวกันเนี่ยแหละครับแต่ว่ามีถนน เส้นนี้คั่นกลางอยู่ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆดูว่ามันใหญ่ขนาดไหนครับ เป็นพื้นที่สีเขียวที่เยอะมากๆครับ มา อันนี้เป็นจุดเริ่มนะครับของถนนครับ ร้านนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเลยครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นโครงการเดียวกันนะครับ ที่นี่จะมี ทั้งสองโครงการอยู่ตรงข้ามกัน ทางเดินเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนมันจะแยกออกเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือทางคนเดินเนาะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยครับถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยครับก็จะเป็นเหมือนกับว่าฟุตบาทใช่ไหมครับแต่ที่เนี่ยครับมันจะเป็นที่สำหรับให้รถเข้ามาจอดครับ แล้วก็เป็น ถนนใหญ่ แบบนี้ครับ ที่นี่ก็จะมีกฎอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าใครจะเอาของอะไรมาตั้งข้างหน้าร้านเนี่ยครับ ต้องอย่าให้มันน่าเกลียดมากเกินไปครับจะมีเทศกิจมาคอยดูแลครับมาคอยจับผิดแล้วกันว่างั้นเถอะ ออฟฟิศนี้เป็นออฟฟิศ real estate ครับนายหน้าขายบ้านครับ ที่จีนเนี่ยครับธุรกิจด้านอสังหา เป็น มูลค่าประมาณ 30% ของ GDP ที่นี่ อสังหาก็เลยเยอะมากครับนี่ก็เป็นอีกออฟฟิศหนึ่งครับ ตรงนี้เป็นร้าน ซาลาเปาครับ ขายซาลาเปาขายน้ำเต้าหู้ ชุดชั้นในผู้หญิงนะครับ ตรงนี้เป็นอีกร้านนึงที่ผมมาบ่อยมากครับเป็น ร้านรับสินค้าส่งสินค้าครับ เวลาซื้อของออนไลน์ครับก็คือต้องมารับสินค้าที่นี่ ที่นี่จะไม่เหมือนกับบ้านเราอย่างหนึ่งตรงที่ว่าบ้านเราเวลาเราซื้อของ Shopee พวกนี้ครับเขาก็จะมาส่งที่บ้านเราเลยเนาะ แต่เนื่องจากว่าที่จีนเนี่ยครับอยู่กันเป็นตึกแล้วก็ตึกหนึ่งเนี่ยห้องเยอะมากครับเขาไม่สามารถ ไปส่งให้ทุกห้องได้แล้วก็ตู้ไปรษณีย์ครับก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น คนที่จะ ซื้อของออนไลน์นะครับก็จะมีจุดรับสินค้าแบบนี้ครับ ร้านขนมปังครับ ตรงนี้จะเป็น ทางเข้าออกอีกทางหนึ่งของโครงการที่ผมอยู่นะครับอันนี้สำหรับรถครับ แล้วก็อันนี้เป็นทางเข้าสำหรับคนครับเดินเข้าเดินออกทางนี้ครับ ฟิตเนสก็มีครับ ร้านขายยาครับ ฝั่งตรงข้ามแต่ละร้านนะครับฝั่งด้านนี้ครับก็จะมีพื้นที่เล็กๆน้อยๆแบบนี้ครับให้สามารถเอาเก้าอี้มาตั้งได้อะไรได้แล้วก็จอดรถได้ นี่ก็เป็นร้านไม่ใช่ร้านสิออฟฟิศอสังหาอีกที่หนึ่งครับ ร้านทำผมก็เยอะมากครับ ถนนเส้นนี้มีประมาณ5ร้านได้ครับร้านทำผม น้ำดื่มครับ น้ำดื่มที่นี่ผมชอบอย่างหนึ่งคือว่า มันมีไอ้เนี่ยครับไอ้เจ้าเนี่ยครับ ฝาพลาสติกแบบนี้ครับเวลายกเทเนี่ยครับมันก็จะไม่หก มันจะไม่กระชอนเหมือนกับบ้านเราอะเนาะ บ้านเรานี่เวลาจะเททีนึง <laughs> คือต้องเช็ดน้ำทุกครั้งอะครับ ร้านซักอบรีดนะครับร้านชานม เนื่องจากว่าเป็น เมืองใหม่นะครับเวลาเขา ออกแบบแต่ละทีเนี่ยครับเรื่องฟุตบาทนี่คือเขาให้แบบเต็มๆเลยครับที่นี่เป็นข้อดีเลยแล้วกันครับคือเขาไม่ขี้เหนียวเรื่องแบบฟุตบาทเนี่ยครับค่อนข้างกว้างนะครับเพื่อนๆลองดูคือเดินได้สบายแล้วก็ เขาห้ามเอาแบบเอาร้านมาแบบตั้งขายอะไรกันแบบเยอะแยะมากมายครับ ซึ่งมันจะค่อนข้าง ดีมากสำหรับ คนที่พักอยู่แถวนี้ครับคือมีพื้นที่ให้เดินว่างั้นเถอะ นี่เป็นร้านขนมปังครับ ที่จะไม่มีเซเว่นนะครับจะมีแต่แบบนี้ครับ นี่ก็เป็นร้านซุปเปอร์มาร์เก็ต24 ชั่วโมง นี่เป็นประตูทางเข้าอีกทางนึงครับ รถที่นี่นะครับเวลาจอดก็คือจะลงไปจอดใต้ดินครับจะไม่มี ที่จอดรถชั้นบนให้ ร้านนี้เป็นร้าน ก๋วยเตี๋ยวร้านโปรดไม่ให้ก๋วยเตี๋ยวสิร้านบะหมี่แล้วครับบะหมี่ร้านโปรดของผมเลยครับ วันไหนหิวๆนี่ต้องมาร้านนี้ประจำครับ ร้านนี้เป็นร้านอาหาร อิสลามครับ ร้านอาหารมุสลิม อะไรที่มันเกี่ยวกับปัจจัย4ครับ ปัจจัย5ด้วยแล้วกันครับรวมถึงอะไรที่เป็นเกี่ยวกับ โทรศัพท์อินเทอร์เน็ตไว้ด้วยเนี่ยครับแถวนี้มีหมดเลยครับ แทบจะไม่ต้อง ไปไหนไกลเลยครับเดินลงมาก็มีหมดเลย ตรงนี้เป็น ร้านนวดครับ ร้านนวดที่นี่มีร้านนวด เท้านะครับ นวดเท้าแล้วก็นวดตัวครับ ร้านเย็บผ้าซ่อมผ้าก็ยังมีอยู่ครับ ร้านเด็กเล่นครับ ตั้งแต่เดินมาเนี่ยครับเพื่อนๆน่าจะ สังเกตเห็นว่า หลายร้านเนี่ยครับมันจะมี เจ้า กล่องแบบนี้อยู่ครับ อันนี้ผมมีถ่ายรูปแล้วมีโพสต์ไปคลิปก่อนหน้านี้แล้วครับเป็น ที่ให้เช่าแบตครับ แบตพวกนี้ครับก็คือสแกน QR code แล้วก็ตัวแบตจะเด้งออกมานะครับ ใช้ที่ไหนไม่จำเป็นต้องมาคืนที่นี่คืนที่ไหนก็ได้ที่มีตู้สีเดียวกันครับ ทำให้ตอนนี้ออกไปไหนเนี่ยครับไม่ต้องพกแบตสำรองเลยครับเพราะว่าค่าเช่าเนี่ยก็ถูกมากๆเลย ตรงนี้จะเป็นร้านสุกี้ครับร้านสุกี้กับ ซูเปอร์มาร์เก็ตอีกที่หนึ่ง เนี่ยครับที่เราเดินมาทั้งหมด ก็คือจะ เป็นแบบนี้ครับ นี่คือแค่ ฝั่งเดียวเนาะ ตรงนี้จะเป็นจุดสิ้นสุดของโครงการครับ ตรงนี้ก็จะมี ร้านขายของครับที่เป็นรถเข็นนะครับมาขายตรงนี้กัน เป็นจุดเดียวครับที่ทางเทศกิจนะครับให้ตั้งขายบนถนนครับ ถ้าเดินต่อไป ข้างหน้านี้ก็จะเป็น รถไฟใต้ดินครับต่อไปอีกประมาณ3นาทีครับก็ถึงสถานีละ จากบ้านเดินไปก็ประมาณไม่ถึง10นาทีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำครับมีแม่น้ำสายยาวเลยครับไหลผ่าน เดี๋ยวเราข้ามไปดูอีกเส้นหนึ่งครับ โครงการที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับเป็นโครงการสังเกตได้นะครับตึกจะค่อนข้างจะ ดูเก่าแล้วก็ไม่เหมือนกับตึกอื่นๆ เป็นโครงการของรัฐบาลครับ รัฐบาลสร้างโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อให้กับ คนที่ถูกเวนคืนที่ครับได้เข้ามาพักที่นี่ คนที่เนี่ยครับเวลาที่ของตัวเองถูกเวนคืนเนี่ยครับแน่นอนว่าไม่มีช้อยอยู่แล้วครับยังไงก็ต้อง ให้ที่กับเขาไปถูกไหมครับ แต่รัฐบาลจะมี option คือว่าจะเลือกเป็นเงินนะครับหรือว่าเลือกเป็นที่อยู่อาศัยที่ทางรัฐจัดให้ครับ ตึกเมื่อสักครู่นี้ก็เป็น หนึ่งในโครงการที่รัฐบาลจัดให้ โซนฝั่งนี้นะครับจะเป็น ร้านอาหารซะส่วนใหญ่ครับ ช่วงนี้ช่วงกลางวันคนอาจจะยังไม่ค่อยเยอะมากครับ แต่ตอนเย็นนี่ก็คนเพียบเลยครับ แต่ช่วงนี้จะค่อนข้างเงียบหน่อยครับ เศรษฐกิจที่จีนก็กระทบเหมือนกันครับ ร้านแถวนี้ก็ปิดตัวลงไปหลายร้านเหมือนกัน นี่ครับรถไฟฟ้าครับ จอด ชาร์จแบตอยู่นี่ ด้านในตรงนี้จะเป็นตลาดสดนะครับ เดี๋ยววันไหนผมจะมาถ่ายด้านในให้ดูครับเพราะของเยอะมากครับข้างใน นี่เป็น ร้านอาหารครับ ฤดูสตรอเบอรี่กำลังจะหมดครับ ตอนนี้ก็เลย มีแต่ร้านขายสตรอเบอรี่กันครับ นี่เป็นโครงการที่ผมบอกครับโครงการของรัฐ ตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับที่มี ร้านอาหารอยู่เยอะมาก ปีแล้วที่ผมมาครับมีร้านอาหาร เยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าต้องปิดตัวไปเพราะว่าโดน ผู้พักอาศัยที่อยู่ชั้นบริเวณนี้ครับ บ่นเรื่องควันครับควันจากอาหาร ขึ้นไปในห้องเขาครับ ทางหน่วยรัฐก็เลยตัดสินว่าร้านอาหารต้องย้ายออกไปครับ ตอนนี้ร้านที่จะมาเปิดฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นอาหารที่ เวลาประกอบอาหารนะครับควันไม่เยอะมากครับถึงจะมาเปิดได้ ร้านขายยาก็เป็นอีก ธุรกิจหนึ่งครับ ที่เยอะมากครับผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาเปิดกันไปทำไมเยอะแยะ โหแบบทั้ง สองฝั่งเนี่ยครับน่าจะมี10 ร้านได้นะครับ ร้านขายยาแล้วก็แต่ละร้านเนี่ยราคาก็ไม่เท่ากันด้วยนะครับ บางร้านราคาก็ถูกกว่าอีกร้านหนึ่งบางร้านยาอีกอันหนึ่งก็แพงกว่า นี่ก็เป็น ทางเข้าครับ สังเกตโครงการของรัฐบาลนะครับเรื่องการออกแบบก็ดีเรื่องคุณภาพเนี่ยครับ อาจจะไม่ดีเท่ากับโครงการของเอกชนครับ แต่ข้อดีคือ ราคาถูกครับ เป็นรถทำความสะอาดครับ ตรงนี้จะเป็นจุดเล่น หมากรุกกันครับหมากรุกจีนครับ มีมาชุมนุมกันแบบนี้ทั้งวันครับ ตรงนี้เป็นร้านขายลอตเตอรี่ครับ หวยออนไลน์ครับที่นี่ ผมยังไม่แน่ใจว่าเขาซื้อขายกันยังไงนะครับ แต่ว่า เนี่ยครับมีหลายราคามากครับ หลายรางวัลมาก เดี๋ยวไหนผมจะลองมาซื้อดูครับ ร้านเล็กครับ คนไม่เยอะมากครับที่นี่คนไม่ค่อยฮิตเล่นกันเท่าไหร่ครับ นี่เป็นตึก อ๋อแล้วก็นี่ครับ แต่ละโครงการนะครับ ด้านหน้าก็จะมีป้ายแบบนี้ครับ คืออันนี้เป็นป้าย ประกาศขายบ้านครับ มีชื่อเซลล์มี QR code ให้สแกนนะครับ มีขนาดมีราคาเรียบร้อยครับ พรมแดงๆที่เห็นด้านหน้าเนี่ยครับ ร้านไหนก็ตามที่เปิดใหม่ครับเขาจะมีพรมแดงแบบนี้ครับ มาวางข้างหน้าร้าน จริงๆก็ไม่ถึงกับเปิดใหม่แล้วครับเขาปรับปรุงใหม่ครับ ก่อนหน้านี้ร้านนี้เป็น ซุปเปอร์มาร์เก็ตครับ โอ้ผมดู มะพร้าวหน่อย นี่ครับมะพร้าวจากไทยครับ ลูกเราเท่าไหร่ครับ8 หยวน8 หยวนประมาณ40 บาทครับ โอ้ ร้านนี้เมื่อก่อนเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตครับขายทุกอย่างแต่ว่าตอนนี้ ปรับตัวครับมาขายผลไม้อย่างเดียวครับ แฟนผมคุยกับเจ้าของร้านเขาบอกว่ามีสินค้าหลายอย่างที่ขายไม่ค่อยดีครับเขาดูยอดแล้วผลไม้ขายดีสุดก็เลยมาโฟกัสขายผลไม้แค่อย่างเดียว เนี่ยครับ สุดแล้วครับถนนสองฝั่ง เพื่อนๆจะเห็นว่า ของค่อนข้างครบครับ ของค่อนข้างครบเลยทีเดียวสะดวกมากครับ ลงมาแป๊บเดียวก็มีอะไรให้ซื้อเยอะแยะมากมาย แต่ครั้งหน้าครับผมจะไปถ่ายโซนอื่นๆนะครับ ในเฉิงตูให้เพื่อนๆได้เห็นได้ดูกันครับ